แต่ก่อนเจ้าของเคยเฮ็ดอัน อันคนละครึ่งเนาะบัดนี้ก็บ่ได้ไปฝากจักเที่ย อั่นบ่มีเงิน เขาเลยตัดของป้าเดือนออกแล้ว สวัสดีค่ะนางไล่ เอา <laughs> ยายโฉมสวัสดียายโฉม โอ้ยยายเอ้ยสวัสดีแล้วข่อยดีใจมื้อนี้สวัสดีสิบเอ็ดล้านดวงใจ มาแล้วมาแล้วอันนั้นมาแล้วพี่น้อง จังว่าดีใจกำลังมาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังอยู่นี่ล่ะ สิทธิ์อยู่อั่นโครงการเงินหมื่นของรัฐบาลแจกนั่นน่ะบัดนี้ไปตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วเห็นบ่นี่ เขาขึ้นอันนี้แพ้แว่ให้เราเห็นบ่เขาขึ้นว่า อันคุณสิได้รับเงินวันที่ยี่สิบเจ็ดพะนะ เขาขึ้นว่าจั่งซี้ยินดีด้วยได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านผู้สูงอายุว่าซั่นตรวจสอบสิทธิ์มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดกับโอ้วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็สิเงินโอนเข้ามาว่าซั่นเลยว่าอันไปเบิ่งอยู่อั่นธนาคารอันที่อั่นเคยอั่น <coughs> เอาเลขบัญชีให้เขาว่าสิส่งเงินโอนมาให้อั่นงวดนั่นล่ะที่อั่นมีเรื่องมีราวกันดีๆล่ะบัดนี้ก็เลยอั่นเขาตัดสิทธิ์ออกแต่โดนโดนพู้นแต่หลายปีแล้วบ่รู้มาแต่ไปเบิ่งบัดนี้ก็สิไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใหม่บัดนี้เลยไปยกเลิกบ่รู้ว่าอั่นเราบ่ได้ส่งเข้าบัญชีโดนบ่รู้ว่าเขาตัดบัญชีเราออกเนาะก็เลยไปตรวจสอบมื้อนี้ไปกับไอ้กรก็เลยไปยกเลิกยกเลิกแล้วสิไปเฮ็ดใหม่อั่นเฮ็ดธนาคารใหม่บัดนี้ ธนาคารซุมเขานั่นน่ะขอบคุณสิบล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสิบล้านดวงใจก็สิไปเฮ็ดกับธนาคารใหม่ล่ะเพราะว่าอั่นเฮาอั่นสิได้ไปผูกพร้อมเพย์ใหม่อีกเนาะกับธนาคารพู้นล่ะธนาคารของรัฐพู้นล่ะมีธนาคารของรัฐก็สิไปเฮ็ดของรัฐพู้นเนาะไปตรวจสอบมื้อนี้ก็ไปแล้วทางอั่นธนาคารนั่นเขาเลยบอกให้ว่าให้ไปหาอั่นธนาคารแล้วให้ไปยกเลิกเด้อว่าซั่นว่าเพราะว่าหลายปีเราบ่ได้ส่งเงินเข้าธนาคารเนาะมันบ่มีเงินส่งหลายปีแล้วให้ก็ปล่อยให้มันเป็นสมุดว่างอยู่เขาก็เลยยกเลิกหลายปีเขายกเลิกเราแล้วเราก็เลยไปยกเลิกให้มันจิตเป็นกิจจลักษณะก่อนซั้นเดะก็เลยสิอั่นนั่นจั่งค่อยสิไปเฮ็ดใหม่มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งค่อยสิไปเฮ็ดใหม่มื้ออื่นจั่งค่อยไปเฮ็ดใหม่ไปผูกพร้อมเพย์ใหม่พี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านน้องใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆได้เงินหมื่นมาใส่แล้วพี่น้องขอบคุณสี่ล้านน้องใจเด้อพี่น้องขอบคุณเด้อยายโฉมเลย <laughs> เขียนว่านางไหลวะนะ <laughs> คันบ่อ่านลงก้นเลยสิบ่ฮู้จักว่าเป็นยายโฉมเนาะนางไหลวะนะบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ไปอั่นอันนั้นกับธนาคารมาว่าหั่นขอบคุณ